สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม เรามาดูกันค่ะ ว่าคนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ อย่านำคำทำนายนี้ไปตัดสิน เรื่องสำคัญในชีวิตนะคะ เพราะดูดูดวงแบบรวม ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ว่า คนคนรักเก่าเขาจะกลับมาไหมค่ะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม ใบแรก เหมือน เหมือนเขาจะเข้าใจตัวเขาเองอะ คุยกับตัวเอง หลงรักตัวเอง คุยกับตัวเอง เข้าใจตัวเขาละค่ะ ใบต่อมาค่ะ เขาจะกลับมาไหม คนรักเก่า ความอิ่มที่อบอุ่น อืม คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม เหมือนเขาเข้าใจตัวเอง แล้วเขารู้สึกอบอุ่น อบอุ่นอะไร ใบต่อมาค่ะ เหมือน จองจำ เขาจะกลับมาไหม คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม ปกป้อง เขาจะกลับมาไหม ความทรงจำนะ เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นความทรงจำที่ดีๆ เขาคิดถึง เขาเข้าใจตัวเขาเอง เขาคุยกับตัวแล้วเขาเข้าใจแล้วค่ะว่าเขาเขาเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขาอยู่กับคุณแล้วมีความอบอุ่น อบอุ่น มีคุณอยู่ด้วย เขานึกนึกเห็นคิดถึง ในครอบครัว เป็นครอบครัวที่อบอุ่น พูดคุย คุณมีความอบอุ่นให้เขาเหมือน แต่ดูเหมือน มีอุปสรรคปัญหานะคะ เขามาไม่ได้ เขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมา มาปกป้องคุ้มครองคุณ หรือคุณปิดกั้น มันมีเหตุที่ต้อง ทั้งระยะทางการ ถูก ถูกขัดขวางกีดกั้น กั้นขวาง ระหว่างคุณกับเขานะคะ คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม เขาคิดถึงคุณเป็นความทรงจำที่ดี เขาเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเขาคิดถึงเขาอยาก ปกป้องคุ้มครองคุณดูแลคุณจากอันตรายต่างๆ แต่ดูเหมือนเขาได้แต่คิดนะคะ เป็นความทรงจำที่ดี เขาคิด คิดถึงอดีต คิดถึงคุณ คิดถึงสิ่งที่ดีๆ แต่ยังเหมือนมีอุปสรรค ขวางกั้น จากตัวคุณกั้นขวาง ขวางกั้นเขาหรือเหตุ มีเหตุ มีเหตุต่างๆนะคะ ที่ทำให้เขามาไม่ได้ เขา เหมือนถูกกีดกั้น กีดขวางจองจำ ไกลห่าง ใบต่อมาค่ะ คนรักเก่าเขาจะ กลับมาไหม อืม คู่เสีย เหมือนเข้ามาแล้วเขาจะทำให้คุณเสียหาย หรือเป็น คุณกับเขาเหมือน มันจะมีเหตุที่ทำให้ผิดนะคะ ผิดเป็นคู่ที่เสียจะไม่ดี ถ้ากลับมาหาคุณ จากลา เป็นเหมือน จากลา ห่างไกล แต่เขาก็คิดถึง เขาอยากกลับมา แต่มันไกลห่างจากลากันแล้ว ไกลกันแล้ว เขาได้แต่คิดถึงนะคะ เขาคิด เขาอยากกลับมา อืม แรกพบศพหน้า ก็อยากเจอหน้าคุณ เป็นรักแรกพบ อยากพบอยากเจอ รอคอย มีสิ่งกีดขวาง เขารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ดีนะคะ เขาอยากกลับมา มาปกป้องคุ้มครองคุณ ดูแลคุณ เขาเข้าใจ แต่ว่ามันเหมือนเขาเข้าใจความรู้สึกของเขาเอง ตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ได้แต่เหมือนคุณเป็นความทรงจำของเขาที่ดี ที่ดีๆ ที่เขาคิดถึง สองเรารู้กัน รู้กัน เข้าใจกัน แล้วเขาเข้าใจคุณ เขา ปกป้องคุณ แต่มันมีเหตุนี่ค่ะ ที่มาไม่ได้ อยากกลับมา ใบต่อมาค่ะ คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม แกล้ง มันถูกแกล้ง กลั่นแกล้ง ยัง เขาจะกลับมาไหม ยังกลับมาไม่ได้นะคะ เขาอยากกลับมา เขาคิดถึง ความทรงจำที่ดีๆ ความจำ ความทรงจำ เขาได้แต่นั่ง นั่งคิด นั่งคิดถึงคุณนะคะ เขาอยาก พบเจอหน้า การรอคอย แต่ดูเหมือนแล้วโดนแกล้งอะค่ะ มันเป็น มันเป็น ยังเป็นไปไม่ได้ ได้แต่นั่งคิด ได้แต่คิด อยากปกป้องคุ้มครองคุณ อยากมาหาคุณ คิดถึง เขาได้แต่คิดถึง แต่มันมีปัญหานี่ค่ะ อุปสรรคปัญหามาไม่ได้ เขาก็รอเวลา คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหม รอเวลาที่ ที่เหมาะสมที่ผ่านอุปสรรคที่นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรค เขารอเวลาที่ดีที่เหมาะสม เขาอยากกลับมา เขาเข้าใจตัวเขาแล้วค่ะ เข้าใจ เป็นรักที่อบอุ่นกับคุณอยากปกป้องคุณ แต่ด้วยตัวคุณหรือเขานี่ค่ะ มีอุปสรรค มีเหตุกีด กีดกั้น กีดขวาง ขวางกั้น รอเวลา เป็นความรักที่จากลา ไกล เหมือนจับต้องไม่ได้แล้ว ถ้ามาตอนนี้ก็เหมือนเป็นคู่เสีย ทำให้คุณเสียหาย รอเวลานะคะ นะคะ อืม ขอมั่นหมาย ขอความรัก เขาจะมาขอความรักคุณอีกค่ะ แต่รอเวลา นะ ตอนนี้ เนี่ย รับขวัญ จะมารับขวัญคุณ ทนไปด้วยกัน สุขทุกข์อย่างไรก็อยากให้คุณ ทนไปกับเขา เขาจะทนไปกับคุณนะคะ ตอนนี้มันก็ยังเหมือนอยู่ในฝัน ในโลกเสมือน เป็นจริงไม่ได้ แค่ฝันอยู่ในความรู้สึกความคิด แต่เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุขนะคะ ความสุขอยู่ในใจ คิดถึงอยากมา นะ ฟันฝ่าอุปสรรค ยังมีอุปสรรคนะคะ คุณกับเขายังมีอุปสรรค เขาเขาเขาอยากกลับมา แต่ยังตอนนี้มามาไม่ได้ มาก็จะเป็นคู่ที่เสีย เมื่อผ่านอุปสรรคปัญหาแล้วเขาคิด เขาได้แต่นั่งคิดคิดจะทำอย่างไร เนี่ยค่ะ เขาเขาเข้าใจตัวเขาละ คุยกับตัวเองเข้าใจ เขาจะ รอเวลาที่ดีที่เหมาะสม เขาจะกลับมา ขอความรักคุณ และให้คุณทนทนไปด้วยกัน ทนได้ ให้คุณทนได้ มีอุปสรรคปัญหาอะไร ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ